สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านคะวันนี้มาพบกับนุ่นจัดให้ EP 6 แล้วค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ เอาสีขาวจ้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 วมาเปิดให้ค่ะ ใน YouTube วันนี้นะคะ รถสีขาวนุ่นสวยๆ หลายคันเลย นุ่นมีมากกว่า100คันเลยนะสีขาว แต่วันนี้เอามาเปิดให้ดูก่อน 6 คันวันก่อนเอาเทาแลมโบมาเปิด ใน YouTube คลิปนั้นรู้ไหมลูกค้าขายหมดแล้วนะจะบอกให้ แล้วก็มีลูกค้ามาหานุ่นวันก่อนจากมุกดาหารนะ อยากมาได้ X Series สีเทาแลมโบแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ รถขายไปแล้ว นุ่นบอกแล้วว่ารถนุ่นมาไวไปไวมาก ซึ่งลูกค้าค่ะพี่ดูอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมีใครอยากได้รถแล้วไม่มีรถมาหานุ่นที่นี่ โทรหานุ่นได้เลยที่ 0858858495 หรือ Line @KNGC 888 บอกให้นุ่นส่งรถไปรับพี่ๆมาดูรถที่นี่ได้นะคะ รถที่สำนักงานใหญ่มีมากกว่า 300 คันให้พี่ๆเลือกสรรค่ะ ถ้าเกิดอยากดูรถไม่มีรถมานุ่นมีบริการเอารถไปรับ หรือถ้าขี้เกียจจะมาไม่อยากให้รับชอบรถคันไหนนุ่นเอารถขึ้นรถสไลด์ไปให้พี่ๆดูได้เลยนะ หรือแม้กระทั่งมาจบกับนุ่นที่นี่แล้วซื้อกับนุ่นแล้วนะคะ นุ่นมีรถสไลด์บริการไปส่งให้ทั่วประเทศค่ะ หรือมีบริการเซ็นสัญญาให้ทั่วประเทศทุกคนไม่ต้องเข้ามาถึงที่นี่ ทุกคนนั่งอยู่ที่บ้านสบายๆ เปิดแอร์เย็นฉ่ำดูทีวีรอนะคะ บริการให้ไปเซ็นสัญญาให้ส่งรถให้ทำทุกอย่างให้นุ่นมีสาขาขอนแก่นมะลิวันค่ะ ขอนแก่นบ้านสะอาดค่ะ มหาสารคาม บ้านไผ่101 และกาฬสินธุ์2สาขานะคะ ที่สำนักงานใหญ่แล้วก็ข้าง toyota จะติดต่อไปทางไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าย้ำเบอร์ติดต่ออีกทีค่ะ โทรมาที่ 0858858495 ได้เลย วันนี้เอา isuzu กับ toyota มาเปิดให้แต่นุ่นมีนิสสันสีขาวด้วยมีมาสด้าสีขาวด้วย อยากได้รถสีขาวยี่ห้อไหนบอกนุ่นค่ะ วันนี้เปิดกันที่คันแรกค่ะ isuzu 4 ประตูค่ะ พี่ 4 ประตูคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ปี 2022 56,195 กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล 1,900 ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ ลูกขับได้พ่อขับดีแม่ขับได้ ลูกสาวขับได้ ลูกชายขับได้หมดค่ะ คันนี้เป็นสีขาวจั๊วเลยค่ะ ยิ่งไฟตกกระทบนะคะ เงาวับวับเลยค่ะ ก่อนออกไปนุ่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ รับประกันเครื่องให้ 1 ปีเต็มค่ะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนนุ่นเลือกรถมาให้แล้วนะคะ รถนุ่นต้องสวย รถนุ่นต้องไมล์น้อย คันนี้ไมล์เพียง 56,195 กิโลเมตรค่ะ กระจังหน้าแล้วก็จมูกของเขานะคะ คือมีความดุดันเท่และหรูหราไปในตัวค่ะ เป็นสีเทา ตัดกับตัวหนังสือสี silver แล้วก็มีซี่ๆเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ไฟ daylight ซ้ายขวาค่ะ สวยมากๆนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกข้างล่าง ครบพร้อมแล้วนะคะ ส่องสว่างยามค่ำคืนไปไหนมาไหนสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ดูตัวแม็กค่ะแม็กอยากจะอวดอ้างมากเลยนะคะแม็กนี่แต่งเป็นแม็กเหมือนแม็กออฟโรดค่ะ ดูแม็กทั้ง 4 เส้นนุ่นเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ให้รับกับความเป็น 4 ประตูตัวสูงเท่ๆ มีบันไดข้างมีคิ้วกันสาดประตู และเป็นแม็กออฟโรดให้แบบนี้นะคะ ตัว Highlander คันนี้มือครอบจับก็แต่งให้แล้วค่ะ เป็นสีดำพร้อมกับตัวหนังสือสีแดง โอ้โห เท่อย่าบอกใครเลยทีเดียว คิ้วกันสาดประตูเขาเป็นของ dmax เลย ข้างในเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังของคูแม็กค่ะ ซึ่งความพิเศษของเบาะหนังนี้นะคะ เวลาเปื้อนอะไรเราเช็ดออกง่ายมากๆ เราไม่ต้องระมัดระวังเยอะนะไปลูกเล็กเด็กแดงนะคะ เขาจะทำขนมหกใส่ทำน้ำหกใส่เราก็เช็ดได้สบายๆเลยค่ะ ด้วยความเป็นเบาะหนังนะคะ รับไปเลยค่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction ทางด้านซ้ายและขวานะคะ จะกดปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงโทรเข้าโทรออกสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว คันนี้นะคะ ดูตัวหน้าจอ LCD ค่ะ หน้าจอ LCD ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ครบพร้อมสำหรับใครที่จอดรถยังไม่เก่ง และพิเศษสำคัญคือเกียร์ออโต้ค่ะ บอกเลยว่าสุดๆ คันนี้สวยมากๆ มาดูข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังเนี่ย ก้าวขึ้นก้าวลงสะดวกสบายเนื่องจากมีบันไดข้างแล้วก็ตรงช่องวางขากว้างใหญ่ไพศาลบานตะไทยมากๆนะคะ คันนี้เสียบชาร์จ USB ข้างหลังได้ด้วยและมีแอร์ข้างหลังให้ด้วยค่ะที่สำคัญ คนข้างหน้าไม่ร้อนคนข้างหลังก็ต้องเย็นนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า ดูรอบคันค่ะรถขาวคันนี้สวยมากๆนะ ไฟเขาก็สวยเลยทีเดียว ดูไฟเขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวมีครอบแดงแล้วก็มีครอบเทานะคะ ตอนกลางคืนคือส่องสว่างสวยมาก อันนี้เป็นตัว ZP นะคะ ตัว ZP แล้วก็มีกล้องหลังตรงนี้ค่ะ ค้ำท้ายปีนขึ้นปีนลงรับน้ำหนักได้เป็น100กว่ากิโลเลยลูกค้าจะเอาไปเล่นสงกรานต์กันก็ได้นะ ใกล้จะสงกรานต์และอ่ะปีใหม่เสร็จเราสงกรานต์กันทันทีนะคะ ถ้าใกล้สงกรานต์เราต้องมีรถไปขับ ปีใหม่น่ะ จับจองไม่ทันสงกรานต์ต้องจับจองให้ทันแล้วนะบอกเลยคันนี้เกียร์ออโต้ราคาดีๆ คันนี้เปิดให้ที่ 740,000 บาทเท่านั้นค่ะ 740,000 บาท จัดไปค่ะ คันแรกสวยมากๆ ต่อมาใครบอกอุ้ยตัวสูงปีนขึ้นปีนลงยากลำบาก งั้นต่อมาเรามาดูที่แคปกันดีกว่า ไม่อยากได้4ประตูมารับแคปไปค่ะ คันนี้เป็นปี 65 ค่ะ Isuzu D-Max All New Spec Cab นะคะ ไมล์ 18,048 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเทาแล้วก็ตัวหนังสือสี silver ค่ะ โอ้โหกรอบป้ายทะเบียนหรูเลิศค่ะ สีน้ำเงินนะคะ คันนี้เป็นขาวจั๊วเช่นเดียวกันนะ ไฟซ้ายขวานะคะ เป็นไฟ daylight นะคะ มีไฟตัดหมอกให้แล้วคันนี้ปี 65 ค่ะ แม็กนุ่นเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นตกแต่งมาเพื่อความหรูหราและเท่นะคะ ให้ไม่เดิมไม่ซ้ำไม่เหมือนใครค่ะ แม็กเป็นสีดำวงล้อสีแดงนะคะ ตรงขอบแม็กสีดำเป็นสีเงินค่ะ โอ้โห อะไรจะเข้ากันขนาดนี้กับรถสีขาวนะคะ ข้างๆมีติดสติกเกอร์ Spec Cab ให้แบบสวยๆเลยค่ะ ที่จับเป็นสีดำนะ ข้างในเปิดแคปได้ค่ะ เปิดแคปได้แล้วก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตัดกับตัวด้ายสีขาว ซึ่งตัดกันอย่างลงตัว พอเปิดแคปออกมาห้องโดยสารกว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะ แคปเนี่ยนุ่นเคยนั่งนุ่นบอกเลย ตอนนุ่นจะไปเที่ยวนะ นุ่นไปสนามบินนุ่นนั่งแคปไปโอ้โหจะบอกให้ใส่กระเป๋าข้างหลังก็ได้ นั่งตรงนี้นั่งได้ 3 คนลูกชายนุ่นสูงเกือบ180 แต่นั่งได้นะขาไม่ติด สบายๆเลย คือช่องวางขากว้างขวางมากๆเลยค่ะ เคยนั่งถึงกล้าบอกคือมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้แข็งอะลูกค้าถ้าใครจะแบบคิดว่าจะนอนบนรถนะ ก็เอาเหมือนพวก ที่รองคอหมอนรองคออะไรไปนอนก็คือนั่งกันได้ 3 คนสบายๆนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเด็กนั่ง 4 คนก็ยังพอได้นะคะ เพราะว่าช่องโดยสารกว้างขวางอยู่นะ คันนี้นะคะมีช่องใส่ CD ให้ค่ะ สำหรับใครที่ยังฟัง CD อยู่เหมือนนุ่นมีช่องใส่ CD ให้มีที่เสียบชาร์จ USB ให้นะ ปรับเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ Air Conditioner เย็นฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ manual ค่ะ บอกเลยว่าใครอยากได้แคปไปใช้งานนะ คันนี้สวยจริงๆ สวยสวยต้องบอกต่อสวยแล้วต้องเอาไปใช้นะ รอบคันของเขานะคะ ตกแต่งด้วย dmax Accessory ตรงนี้เห็นไหม สวยมากๆนะกระบะท้ายของเขานะคะค้ำท้ายตกแต่งมาให้แล้วเป็นสีเงินตัดกับสีน้ำเงิน เข้ากันกรอบป้ายแล้วก็ท่อไอเสียสีน้ำเงินนะคะ เข้ากันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวรถคันนี้แต่งให้ ถ้าใครรู้สึกว่าสูงเกินไปอยากโหลดต่ำอยากโหลดเตี้ยบอกนุ่นเอาไปโหลดต่ำเอาไปโหลดเตี้ยแต่งเท่ๆขึ้นหลังเต่าให้มันครูดให้มันคลาดอ่ะบอกมาเลย ตกแต่งให้นะ อยากได้แบบไหนนุ่นจัดให้อยู่แล้วนะ เหมือนกับชื่อ EP เลย อยากได้บอกมาจัดให้ทุกอย่างค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ ปี 65 ราคาอยู่ที่ 440,000 บาทค่ะ 440,000 บาท อยากได้รีบมาจับจองเป็นเจ้าของ เบอร์ติดต่อของกาฬสินธุ์ง่วนเชียงนะ 0858858495 ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลย คันต่อมา หูลูกค้าคันนี้ก็เป็นแคปเช่นเดียวกัน คันนี้เป็นแคป isuzu dmax แคปตัว S ค่ะ ปี 63 ไมล์ 4485 กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล 1,900 ซีซีนะคะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าเขาจะแตกต่างกับตัวโน้นเนาะ เพราะตัวโน้นเป็นปี 65 ใหม่กว่า ถ้าใครชอบกระจังหน้าแบบเดิมราคาไม่แรงมากก็คันนี้เลยค่ะ คันนี้สีเทาตัดกับสี silver นะคะ จมูกเขาจะเป็นแบบตะมุตะมิน่ารักอย่างนี้นะคะ ซีซีของเขาก็จะเป็นแบบสีดำอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็ไฟซ้ายขวาส่องสว่างยามค่ำคืนมีไฟตัดหมอกให้ครบพร้อมแต่คันนี้แต่งแม็กมาให้เป็นสีทองค่ะ ทั้ง 4 เส้นนุ่นเปลี่ยนแม็กให้แล้วนะคะ ใครไม่ชอบแม็กสีเงินอยากได้แบบแม็กสีทอง เพราะตอนนี้ราคาทองมันขึ้น เราอยากกระฉูดรุ่งพุ่งแรงขายของดีๆ ต้องมีสีทองติดตัวคันนี้ไปเลยจ้าแม็กสีทองนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบความตัดกันของสีค่ะ สีขาวตัดกับสีทองมันจะเด่นขึ้นมานะ คิ้วกันสาดประตูแต่งให้แล้วค่ะ ข้างในนะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าเปิดแคปได้เช่นเดียวกัน คันนี้ถึงแม้พวงมาลัยจะไม่ใช่มัลติฟังก์ชัน แต่ก็ยังคงรูปแบบในความเท่และสวยงามในแบบของ isuzu ค่ะ มีเครื่องเล่น CD ให้เช่นกัน แล้วก็มีที่เสียบชาร์จ USB ไม่ไก่กานะคะ เสียบชาร์จ USB ได้เลย แอร์เย็นๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ manual นะคะ ช่องเก็บของก็มีให้นะ ไม่ได้น้อยนะ ก็มีเก็บของให้ได้เยอะนะ ตรงนี้เก็บพวกทะเบียนเอยนะคะ ตรงนี้วางเอกสารวางกุญแจวางอะไรได้นะคะ ข้างหลังเป็นเบาะหนังนะคะ ข้างหลังเป็นเบาะหนังนะ ข้างหน้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ข้างหลังเป็นเบาะหนังมีที่พิงตรงนี้นะคะทำให้เราไม่เจ็บหลังไม่เจ็บช่วงคอไม่เจ็บช่วงไหล่นะคะ ข้างๆตรงนี้นะคะ มีผ้ายางปูพื้นให้แล้วนะ ช่องวางขากว้างขวางบอกแล้วว่านั่งได้สูง 170 180 นั่งได้นะ ไม่ติดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากสบายรับ4ประตูไปจ้ะ คันนี้นะคะ ข้างหลังนุ่นแต่งค้ำท้ายให้เหมือนกัน แต่ค้ำท้ายคันนี้จะสีไม่เหมือนคันโน้นนะจะเป็นสีทองตัดกับสีน้ำเงินค่ะ ท่อไอเสียเป็นท่อไอเสียแบบปกตินะคะ มียางอะไหล่ให้นะคะ มียางอะไหล่ให้นะ เห็นไหมมีครบนะคะ อุปกรณ์ครบให้ก่อนออกไปนุ่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ เช็คยาง ทำความสะอาดทุกอย่างเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ ถ้าอยากได้รีบจัดไปเลยนุ่นดูแลให้นะคะ เราเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันมาเป็นครอบครัวกาฬสินธุ์ง่วนเชียงแล้วดูแลให้ยาวไปค่ะ คันนี้ 420,000 บาทเท่านั้นค่ะ 420,000 บาทถ้าสนใจนะ มีงบจำกัด 420,000 บาท เป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียว คันต่อมาค่ะ มาพบกับพี่ toyota บ้าง พี่ toyota คันนี้เป็น 4 ประตูค่ะ toyota revo 4 ประตูปี 66 ค่ะ ไมล์ไม่ถึงหมื่นค่ะ 9,899 กิโลเมตรเท่านั้น เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีกระจังหน้าคันนี้ใหญ่บิ๊กเบิ้มตั้งแต่บนกระโปรงหน้าจนถึงข้างล่างเป็นสีดำตัดกับสี silver มีตัวอักษรเขาเรียกว่าอะไร ตราสัญลักษณ์ใหญ่ๆของ toyota ตรงนี้นะ ไฟ daylight ซ้ายและขวานะ แต่งนูนแต่งเท่มาให้เรียบร้อยแล้ว สว่างมากๆ ตอนกลางคืนอยากไปที่ไหนมาไหนสะดวกสบายจ้าจัดไปจ้าอยากได้บอกเลยค่ะ ตัวแม็กทั้ง 4 เส้นนะคะ นุ่นเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ เขียนว่า Master เป็นตัวหนังสือสีแดงกับตัวหนังสือสีดำตัดกันนะ แล้วก็มีขอบเงินเงินตัดกับขอบแม็กสีดำเข้ากันมากๆ ลูกค้ารับไปจากคันนี้นะคะ ราคาไม่แรงเลยบอกเลย 500,000 ต้นๆ เท่านั้น มีคิ้วกันสาดประตูให้แล้วนะคะ มือครอบจับเป็นสีดำค่ะ ตัดกับตัวรถสีขาวเลย คันนี้ถึงแม้จะไม่มีกล้องถอยหลังนะคะ แต่ว่าข้างในเป็นหน้าจอ LCD ให้แล้วค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มีลายริ้วๆในตัวนะคะ สวยมากๆ ถ้าเจอแสงแล้วมันจะเป็นเหมือนเงาวับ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 นะ เป็นตัว เดินด้ายสีขาวค่ะพวงมาลัยเป็นแบบธรรมดานะ ไมล์ของจริงนะคะ ไม่เคยกลับไมล์นะคะข้างในเป็น 9,900 เพราะว่าอาจจะไปเติมน้ำมันมาเอาไปล้างบ้างอะไรบ้างนะลูกค้านะ แต่บอกเลยว่าไมล์ไม่ถึงหมื่นได้ไปคุ้มสุดๆจริง นาฬิกาบอกเวลาดิจิตอลค่ะ หน้าจอ LCD ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เสียบชาร์จ USB ได้ค่ะ เกียร์ manual นะ คันนี้สวยจริงข้างหลังอ่ะ ข้างหลังคือโอ้โหถ้าเป็นแบบ4ประตูเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วในเรื่องของความแบบกว้างขวาง ในเรื่องของความโอ่โถง ในเรื่องของการวางขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มีที่แขวนของตรงนี้ให้ด้วยนะ จะเป็นแขวน เมื่อก่อนเขาสมัยนู่นอ่ะเขาจะแขวนถุงโค้กเขาจะไม่ใส่แก้วเขาจะใส่เป็นถุงนะ แต่เดี๋ยวนี้เราแขวนเป็นถุงขยะ เวลาเรากินอะไรเราทำอะไรนะคะ เราทิ้งตรงนี้ได้แขวนตรงนี้ได้นะคะ สบายๆมีใส่ช่องใส่ขวดน้ำช่องใส่เอกสารอะไรให้ครบพร้อมเลยค่ะ มันดีจริงๆ ต้องรับไปนะ4ประตู Z Edition คันนี้นะคะ คันนี้ตกแต่งค้ำท้ายให้แล้วนะคะ เป็นสีออกแบบน้ำเงินผสมกับสีทองนะ ข้างหลังมือจับตรงนี้เป็นสีดำตัดกับสีขาวมีไฟเบรกตรงนี้นะคะ สวยๆ ตอนกลางคืนเห็นชัดเลยทีเดียว ถ้าชอบนะคะต้องรีบรับไปนุ่นบอกแล้วว่า ไม่มีรถมาโทรหานุ่น 0858858495 นุ่นหารถไปรับให้ขี้เกียจมานุ่นเอารถไปให้ดู อยากเซ็นสัญญานุ่นให้คนไปเซ็น พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย พี่นั่งอยู่บ้านเฉยๆ พี่บอกนุ่นเลย พี่ชอบรถคันไหน หรือว่าคันที่นุ่นเอามาเปิด พี่ไม่ชอบพี่บอกเลยว่าพี่อยากได้นิสสันพี่อยากได้มาสด้าพี่อยากได้ซูซูกิพี่อยากได้ฟอร์จูเนอร์พี่อยากได้มิตซูนุ่นจะส่งรูปไปให้พี่ดูแค่เพียง add ไลน์มาที่ KNGC 888 หรือโทรหานุ่นที่ 0858858495 นุ่นทำให้พี่ได้ทุกอย่างค่ะพี่ขาเอารถไปให้ดูเอารถไปส่ง รับพี่มาดูรถ พาพี่ไปเซ็นสัญญาหรือไปเซ็นสัญญาที่บ้านพี่ทำได้ทุกอย่างคันนี้นะคะ เปิดราคาที่ 520,000 บาทค่ะพี่ 520,000 บาทมา กับคันนี้ โอ้โห นุ่นอยากบอกว่านุ่นให้ราคาดีมากๆ นุ่นขายหน้าร้านคันนี้นุ่นขายอยู่ที่ 540,000 บาท แต่วันนี้นุ่นจะเปิดราคาให้พี่ไม่ถึง 500,000 บาท Toyota Revo N ที่ 4 ประตูปี 64 ค่ะพี่ 41,416 กิโลเมตร 2,400 ซีซีค่ะ กระจังหน้าสีดำสนิทแบบนี้ตัดกับสีขาวมันเห็นชัดมากๆนะคะ แล้วก็ตัวตาสัญลักษณ์ Toyota เป็นสี silver แบบนี้นะคะ ไฟซ้ายขวา เป็นไฟสวยๆ ตกแต่งมานูนๆ ให้ใหญ่ๆ บิ๊กเบิ้มแบบนี้นะคะ ตอนกลางคืนไปไหนมาไหนพี่จะไปหา ใครที่ไหนมันสว่างมากๆ พี่ไม่ต้องกลัวถนนเปลี่ยว ถนนจะไม่เปลี่ยวหรือถนนจะเป็นยังไงทางลึกทางชันขนาดไหน ไฟมองเห็นทุกอย่างค่ะ ตัวแม็กคันนี้โอ้โหเท่มากพี่ค่ะ สีดำเป็นสีดำตัดกับสีแดงเห็นไหม ขนาดแค่มองไกลๆยังเห็นชัดเลยว่าดำกับแดงมันตัดกันได้ชัดอย่างลงตัวและยังมาเป็นกับรถสีขาวอีก มันเป็นอะไรที่เวลาล้อหมุนไปกับรถสีขาวเนี่ยคือมันเท่สุดๆไปเลย พี่จะเด่นสุดๆไปเลยค่ะ 4 ประตูคันนี้นะคะ ข้างในนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ เป็นลายแบบหรูหราไฮโซดูดีมีชาติตระกูลเลยค่ะ แล้วก็ ตัวด้ายนะคะจะเป็นสีขาวซึ่งตัดกันกับเบาะสีดำจะเห็นได้ชัดๆเลย คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดาหน้าจอ LCD นาฬิกาดิจิตอลค่ะ ปรับวันที่เวลาตรงนี้นะคะ ระบบ Airbag Passenger คู่หน้าค่ะ แอร์เย็นฉ่ำปรับได้ 4 ระดับ แล้วก็เกียร์ manual ค่ะ ช่องวางแก้วมีให้นะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะของแต่ละฝั่งมีช่องวางแก้วเป็นของตัวเองนะ ตรงกลางใครจะวางก็ได้ซ้ายขวาใครจะวางก็ได้ช่องวางแก้วเป็นของตัวเองพี่ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็ช่องวางขากว้างขวางเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นสี่ประตูบอกแล้วว่าสบายใจได้เรื่องการวางขาการนั่งการนอน การแบบเอาคนไปด้วยเยอะๆเนี่ยคือสี่ประตูตอบโจทย์มากๆค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเนาะอ่ะรอบคันนะคะ คันนี้แต่งค้ำท้ายให้เหมือนกันค้ำท้ายแต่ละอันสีมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเพราะอะไร อยากให้พี่ unique ไม่เหมือนใครไงคะ คันนี้เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีทอง แต่มันจะมีการสลับ fade หรือเฉดสีเนี่ยที่ไม่เหมือนกันในแต่ละอัน มือจับคันเมื่อกี้เป็นสีดำแต่มือจับคันนี้เป็นสี silver ค่ะ แล้วก็ไฟเบรกนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลบานตะไทยซ้ายขวาบนล่างมีครบนะคะ เวลาพี่เบรกคนข้างหลังเห็นไม่ชนพี่แน่นอน พี่ต้องขับดีๆแค่นั้นเองนะคะ บอกเลยว่ารับรถนุ่นไปคุ้มมากๆ พี่ทายราคากับนุ่นกันดีกว่า คันนี้นุ่นไม่ให้ราคา 540,000นะไม่ให้ นุ่นจะให้ต่ำกว่า 540,000คันนี้เปิดราคาดีๆ วันนี้ 480,000 บาทเท่านั้นถูกไหมล่ะพี่ 480,000 บาทค่ะพี่ รับไปที่ 4 ประตู Toyota Revo ปี 64 ค่ะ และสำหรับคันที่มาเปิดคันสุดท้ายในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้เป็น Toyota Revo Prerunner ตัวสูงปี 2023 หรือปี 67 37,602 กิโลเมตร เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี คันนี้เป็นตัวสูงเกียร์ manual ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะ กระจังหน้าสวยๆเลยค่ะ กระจังหน้าของเกียร์ manual ตัวนี้ตัวสูงตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าที่ ดูใหม่มากๆ เพราะว่าเป็นปี 67 แล้วพี่ดูกระจังหน้าแบบตัวใหม่แล้วอ่ะ เป็นซี่ใหญ่ ๆ แบบนี้โอ้โห ตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้ใหญ่ตะโกนออกมาว่าฉันขับ toyota ตัวสูงเลิศหรูอลังการมากๆ แล้วก็ตาสัญลักษณ์สี silver ตรงนี้ค่ะ ไฟ daylight ซ้ายขวาสวยมากๆ ไฟตัดหมอกมีให้ครบไฟทุกไฟพี่อยากได้อะไร บอกนุ่น คันนี้สวยจริง ๆ คันนี้อยากให้เอาไปเพราะอะไรแค่ความซุ้มล้อใหญ่ตะโกนก็ทำให้บอกไปแล้ว3บ้าน8บ้านว่ารถฉันสวย รถฉันดี รถฉันเท่โหเห็นไหมพี่ซุ้มล้อใหญ่ตะโกนมากๆ แล้วตัวแม็กนะคะ แม็กตัวมิดแม็กเหมือนตัวมิดอะเห็นไหมยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นแล้วเป็นของซีดีสโตนนะแม็กตัวมิดคือสวยจริง ๆ เห็นปะ เห็นแล้วรู้เลยอะพี่ขับรถหรูพี่ขับรถดี พี่ขับรถแพงอ่ะบันไดข้างมีให้พี่แล้ว เปิดเข้ามาข้างในนะคะ จะพบกับห้องโดยสารที่กว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มีลายริ้วๆในตัวนะ ตัวด้ายก็เป็นสีขาวนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทางด้านซ้ายและขวาค่ะ นาฬิกาบอกเวลาดิจิตอลนะคะ แล้วก็หน้าจอ LCD ค่ะ แอร์เย็นๆเลยมีแอร์แบ็กให้เกียร์ manual ค่ะ โอ้โหพี่ความพิเศษเขาพับเบาะไว้ให้ดูด้วยคันนี้ ถ้าสมมติว่าไม่ได้บรรทุกคนไปด้วย พี่จะบรรทุกของซื้อของสมมติไปอินเด็ก ไปไทยวัสดุไปอะไรพี่ซื้อของมาพี่ใส่ข้างหลังไม่พอข้างหน้าใส่ได้อีกนะ ใส่เก้าอี้ใส่ตู้ ใส่โต๊ะแต่ใส่เตียงนี่ไม่แน่ใจ3 ฟุตอาจจะได้นะ คือมันเอาเบาะขึ้นได้พี่ถ้าคนจะนั่งเอาเบาะลงมาได้ ถ้าจะไว้ของเอาเบาะขึ้นไปได้เป็นยังไงล่ะคะ ครบพร้อมมากๆนะ ฟังก์ชันดีมากๆนะ คันนี้เป็น เบาะผ้ากำมะหยี่แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันแต่ง แม็กแต่งทุกอย่างมาให้หมดแล้วค่ะ ทุกอย่างแบบมัน perfect ไม่รู้จะบอกว่า perfect ยังไงนะ รอบคันเขาสวยมากจริงๆ พี่ๆดูรอบคันได้เลยนะคะ สีขาวจั๊วนะ แต่งครบพร้อมแล้ว นุ่นอยากให้พี่ในราคาดีๆ พิเศษพิเศษวันนี้ นุ่นเปิดราคาให้พี่แค่ 650,000 บาทเท่านั้นค่ะ 650,000 บาท ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็น isuzu Toyota นะคะ วันนี้นุ่นเอาสีขาวมาเปิดสำหรับใครที่เป็นสายชอบรถสีขาวนุ่นเอาใจเลย ถ้าใครอยากดูรถอะไรสีอะไรเพิ่มเติมพี่เม้นบอกนุ่นข้างล่าง YouTube นี้ได้นะคะ ครั้งหน้านุ่นจะเอามาเปิดให้พี่ๆดูได้นะ ที่พี่ๆชอบนะ บอกเลยว่าอยากดูมิตซูบ้างค่ะ พี่อยากดูสีเทาบ้างค่ะ พี่อยากดูสีดำบ้างค่ะ พี่อยากดูสีฟ้า พี่อยากดูสีแดง พี่อยากดูสีสดสดสีส้ม พี่อยากดูสีอะไรอยากดูรถรุ่นอะไรอยากให้นุ่นรีวิวอันไหนพี่เม้นบอกนุ่นหน่อยนะคะ ชอบรุ่นไหนนะ ถ้ายังไงนุ่นขอย้ำช่องทางการติดต่ออีกนิดนึงค่ะ กาฬสินธุ์ง่วนเชียงนะคะ 085 885 8495 หรือพี่จะ add ไลน์มาได้ที่ KNGC 888 หรือเข้าไปดู Facebook นุ่นได้ที่ขายรถมือสองกาฬสินธุ์ง่วนเชียงนะคะ นุ่นดูแลเอารถไปรับมาให้ดูรถได้ เอารถไปส่งพี่ที่บ้านได้ เอารถไปให้พี่ดูที่บ้านได้ให้ marketing ไปเซ็นสัญญา หรือพี่จะมาเซ็นสัญญากับนุ่นได้นะคะ ถ้ายังไงนุ่นบริการทุกระดับประทับใจได้ทั่วประเทศ พี่อยากเปลี่ยนป้ายเป็นจังหวัดพี่เปลี่ยนได้ค่ะ วันนี้นะคะรถที่มาเปิดให้ทั้งหมดเป็นราคาพิเศษ ถ้าอยากได้ไม่อยากเสียดายเวลาไม่อยากเสียดายว่าไม่ได้รถคันนี้ไป รีบเข้ามาค่ะ จับจองเป็นเจ้าของกัน 0858858495 แล้วเจอกันใหม่ใน YouTube คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ